สวัสดีทุกคนจากสัตหีบภูตาหลวงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะสุภัคก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะคะสำหรับปุ่มเปิดปิดเสียนะคะใน OPPO ทุกรุ่นเลยนะคะซึ่งวิธีการนี้นะคะง่ายนะคะเราก็ไม่เสียเวลาด้วยนะคะแถมยังไม่เสียตังค์เราก็ไม่ต้องโหลดแอปให้มันเปลืองพื้นที่โทรศัพท์ด้วยนะคะขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปกดที่ตั้งค่าก่อนนะคะหนึ่งทีนะคะหลังจากนั้นนะคะก็เลือกไปด้านล่างนะคะตรงคำว่าความสะดวกสบายแบบชาญฉลาดนะคะ อ่ากดเข้าไปหนึ่งทีนะคะถ้าหาเจอแล้วหลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปสู่หัวข้อที่สี่นะคะก็คือการใช้ท่าทางและการเคลื่อนไหวนะคะ อ่ะกดเข้าไปหนึ่งทีนะคะ มาสู่หน้านี้นะคะให้ไปติ๊กถูกตรงด้านหลังของคำว่ายกขึ้นเพื่อเปิดหน้าจอนะคะอ่ะเห็นไหมติ๊กถูกเลยนะคะอ่ะเท่านี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะสุภัคก็จะทำการกลับไปที่หน้าหลักนะอ่ะกดออกเลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวสุภัคจะรอให้หน้าจอมันดับนะคะรอแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะหน้าจอดับเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราทำการพลิกข้อมือหนึ่งทีนะคะแล้วก็พลิกขึ้นมา อ่าเรียบร้อยค่ะสะบัดข้อมือก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะแค่นี้หน้าจอก็ติดแล้วเห็นไหมคะง่ายๆเลยนะคะไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวสุภัคจะลองอีกหนึ่งทีนะคะอ่ะเดี๋ยวรอเครื่องมันดับแป๊บหนึ่งนะคะอ่าดับเรียบร้อยแล้วสุภัคก็จะสะบัดมือนะคะหรือว่าคว่ำมือนะคะอ่ะหงายขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเห็นไหมเครื่องเปิดแล้ววิธีใช้ก็ง่ายนะคะวิธีตั้งค่าก็ง่ายนะคะเอ่อสำหรับ OPPO ทุกรุ่นนะคะใช้ได้หมดเลยนะคะวิธีนี้นะคะใครที่ปุ่มเปิดปิดเสียนะคะแล้วยังไม่มีงบไปทำนะก็สามารถใช้วิธีนี้ไปก่อนได้นะคะและสำหรับใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับสุภัคในช่อง แพนด้า โฟน ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คิดถึงเธอทุกเวลา ทุกวันที่เคยผ่านมา ยังคงจำเวลานั้น เมื่อมีเธอในความฝัน คิดถึงแต่ใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที หยุดคิดถึงเธอไม่ไหว แม้แต่ ในยามหลับไหล ใจ ฉันยังเฝ้าตะโกน เพราะใจยังรักไม่ยอม คิดถึง นะใจนี้ อยากให้ความคิดถึงนี้ถึงเธอสักที